บางครั้งในสถานการณ์เดียวกัน คนเรากลับมีความรู้สึกและตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างกัน บางคนอาจจะรู้สึกเศร้า ท้อแท้ ขณะที่บางคนมองปรับความคิดเพื่อตั้งหลักใหม่
การคิดบวกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องฝึกหัดเหมือนกันนะคะเรียนรู้จากคนที่เขาคิดบวก โดยเฉพาะจากกลุ่มเพื่อนของเราเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าในกลุ่มเพื่อนของเราเนี่ยสมมติมีกันอยู่5คน10คนอย่างเงี้ยจะมีบางคนค่ะที่เขาสามารถยิ้มได้เสมอ หัวเราะได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็มองปัญหาเป็นเรื่องขบขัน แล้วก็มีความคิดหรือว่าวิธีการแก้ปัญหาที่แปลกๆเราลองเรียนรู้จากเขา อย่างคนไกลตัวก็เหมือนกัน ถ้าเราศึกษาข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะคะ เราก็จะได้เห็นชีวิตของคนที่แปลกแตกต่างไปจากเรา บางคนลำบากกว่าเราตั้งเยอะ แต่เขาก็ยังดูมีความสุข
มีปัญหาสุขภาพจิต ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ด้วยความปรารถนาดีจากกรมสุขภาพจิต